ตัวจะสั่นเลย ไม่รู้หลังคา
หลังคา
ก็บอกเลยว่าผมโดนไล่มา
โดนไล่อะไรอ่ะ
ไล่ใคร
ก็จะกระทืบผมเลย
เหรอ
ไม่จะกระทืบ
อืม
มีหรอก
วินมอเตอร์ไซค์กลางซอยก็จะกระทืบ มันบอกว่าต้องจัดการจัดการมันให้เรียบร้อย
อ่า
กระทืบเรื่องอะไร
เออ
เขาบอกว่าผมปีนเกลียว
ถามเด็กปั๊มไม่มีใครคิดว่า
เออ
เมาเหล้าวะเนี่ยเมาเหล้าวะ
ปั๊มล้อม
ปีนมาก็จะไม่ได้เมา
อ๋อ
เฮ้ยโกหกเขาไม่ได้
เขาล้อมหน้าล้อมล้อมข้างผมจะไปทางไหนอะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวตำรวจ
ได้ยินเสียงโค้งก็น่าจะรู้แล้วล่ะ
เงินไม่พอใช้เหรออยู่ในวัดน่ะมันก็พอได้กินได้ใช้อยู่
กินนะกินก่อนเลย อ่า หิวข้าวเหรอ หิวข้าว
ครับ ช่วยงาน
วันถ้าเดี๋ยวมีผู้เสียหายเพิ่มเติมเดี๋ยวให้เราตามไปโรงพักนะป่านะ
ช่วงนึงมันอ้วนอ้วนเนี่ยช่วงคือผอมมูนี่ หลายปีแล้วล่ะ ยังไม่เอา อยู่หลังคาปีนหน้าปีนข้าม เปลี่ยนใหม่แล้ว
หิวไหม อดเหรอ
ไม่ได้อดครับน้ำไม่มีไม่ไม่ได้บิณฑบาต
อ๋อ คือเราทำงานเป็นเด็กอยู่ในวัดด้วยเหรอ
ทำเป็นบางที่เขาจ้างไปรับเหมา
อ๋อ ก็หักกินอยู่ในวัดกับวัด
ครับ
อืมช่วงนี้อด
ตรงนี้อดเพราะว่าพระเขาไม่ได้บิณฑบาต
อ๋อ อืม
ว่าบ้านบ้านผมนะ ผมจะสังเกตตลอด จะมีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเรื่อยเลย แล้วห้องน้ำอ่ะ
นี่นี่พฤติกรรมเขาทำอะไรอยู่ตอนที่เห็นนะ เขาทำอะไรอยู่
ช่วยงานเด็กวัด
ไม่ใช่เขาปีนหลังคาอยู่อะตอน
หลังคา
ผมวิ่งหนีครับ
โอ้โหวิ่งหนีอะไรหลังคา
ตอนนั้นตอนนั้นพี่นอนอยู่อะ
เขาเห็นกัน
อ่า
ก็เห็นเหมือนกันเห็นปีนหลังคาน่ะ
หลังแรกที่ปีนขึ้นมา ได้ยินเสียงคนเดิน ผมก็เลยเอะใจปุ๊บออกไปดูก่อน แล้วก็บอกคนละแวกนั้น
อ่า
สักพักหนึ่งได้มีเสียงโค้มเหมือนหลังคาทะลุนั่นน่ะ
อ่า
แล้วเขาถึงขึ้นมาก็เลยเห็นตัวแล้ว ก็เลยพากันมาจับ
อืมคือปีนหลังคาหลังปีนหลังคาเลย
ปีนหลังคาเลย
อ่า
ยังไม่เอะใจ
บ้านบ้านเขาบ้านหลังแรก
อ่า
บ้านหลังแรกไงก็ยังไม่เอะใจก็เลยออกไปหน้าบ้าน แล้วก็ออกไปชะเง้อดูเฮ้ยทำไมได้ยินเสียงเหมือนคนเดิน
อืม
อ่าสักแป๊บนึงได้ยินเสียงโค้มเหมือนหลังคาทะลุอ่ะ
อืม
น่าจะเป็นบ้านหลังที่สี่หลังที่ห้า
อืม
บ้าน
อ่า
บ้าน
ก็เลยพากันตะโกนเรียกแล้วเขาก็เลยโผล่หน้าขึ้นมา ผมก็เลยวิ่งมาดักเอาจับข้างหลัง
อืม
เขาปีนอยู่บนตึกนั่นอยู่ บอกให้โดดลงมา
ปีน